ดีค่ะกับสวัสดีพี่ FC คุณลุงคุณป้าแม่ๆที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันเลยนะคะ ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเดินทางสไตล์ออมแอมสวัสดีว่าสันวะโอ้ย ก็ วันนี้ จะพามาเดินป่า ปี68เดินป่าปี69ก็เดินป่าเหมือนเดิม หนูเนี่ยจะเดินทางไปที่ที่หนึ่งค่ะพี่ๆซึ่งเป็น ที่ที่เคยไปแล้วล่ะ หนูเนี่ยอยากจะไป ดูว่าที่ตรงนั้นน่ะ ยังมีใครอยู่หรือเปล่า คือหนูเคยไปเจอกับหญิงสาวคนหนึ่งที่เขา มานั่งรอสามีนั่นเองนะทุกคนหนูไม่แน่ใจว่าเขาเนี่ยเป็นใครแต่วันนั้นน่ะหนูไม่ได้เดินเข้าไป ก็คือทักทายเขาแล้วแหละแต่เขาไม่ค่อยอยากจะพูดด้วยสักเท่าไหร่ ก็เลยอยากจะไปดูว่า เขายังนั่งอยู่ที่นั่นหรือเปล่าค่ะพี่ๆ แล้วไปเนี่ยไม่รู้จะเจอเขาหรือเปล่า เดี๋ยว ก็ มาแวะมาขอกำลังใจจากพี่ FC คือ อยากรู้ว่าเขาเป็นใครอะไรยังไงอะพี่ๆเพราะว่าเขาอยู่ในป่าเนาะ เราเองก็คิดว่าถ้าเรามีส่วนช่วยอะไรเขาได้บ้างก็จะช่วย หรือเขาต้องการความช่วยเหลืออะไรหรือเปล่า นั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผีหรือคนนะคะพี่ๆเดี๋ยวจะพาไปดูจุดที่ว่าจะไปเนี่ยจะเจอหรือเปล่า ก็แวะมาขอกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจในการเดินทางให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวหนูจะพาพี่ FC ไปดูกัน ไปเลยค่ะ ไปทุกคน หนูไม่รู้ว่า หนูจะจำจุดที่แบบไปเจอเขาได้หรือเปล่าแต่หนูว่าหนูจำได้ลางๆ ก็ เดินทางนี่แหละนี่ เดินทางแนวแป๊บ ชาวบ้านนี่แหละมาไกลพอสมควรแล้ว ชาวบ้านที่นี่เก่งมากเลยนะเอาแป๊บขึ้นมาแบบต่อน้ำอะ เพื่อ ทุกคนในหมู่บ้านจะได้ใช้น้ำนะ พี่ดูหินลูกนี้ดิ มันใหญ่มาก ฮะ เอ๊ะ ได้ยินเสียงมันมีคนต่อสู้กัน ได้ยินไหม ดังมาจากข้างหน้านี่แหละ ไม่รู้ว่าเสียงของใครนะ เสียงจะมาจากข้างล่าง เฮ้ย ตอนนี้หนูมาถึงลำธารแล้วได้ยินเสียงแปลกๆนะแต่ไม่รู้ว่าเป็นเสียงใคร ดูสภาพอากาศแห้งแล้งแล้วเนาะฝนไม่มีแล้วต้นไม้ก็เริ่ม เหี่ยวแห้งตามฤดูกาลแล้วพี่ๆไม่ได้เขียวขจีเหมือนช่วงหน้าฝนละ อากาศก็ดีอยู่นะ ไม่ได้แย่ แค่ ร้อนนิดหนึ่ง <laughs> โอ้โอ้โอ้ตำยังล่ะ เอา ว่ามันข่อยไปตำของแตนบ่ ไปตำ ไปชนไอ้ ต้นอันนี้ดำตึ้งแล้วก็ตัวอะไรไม่รู้บินออกมาเต็มเลยพี่ ไป ทางต่อ โอ้ต้นไม้แห้งมากเลย ทุกคนดู สงสารต้นไม้ต้นหญ้าเนาะ อย่างว่าแหละมัน ฤดูเปลี่ยนผัน ก็ต้องเหี่ยวแห้งเป็นธรรมดาเดี๋ยวก็ต้องฟื้นกลับคืนมาในวันที่ฝนตก โอ้ย ยังไม่ทันหน้าไอ้นี่เลย อะไรนะ หน้าร้อนเอ้ยเออใช่ยังไม่เข้าเมษาเลย เพิ่งต้นปีนะมกราเอง โอ้ย เหนื่อย ไปกันต่อค่ะทุกคน หนูมาเจอน้ำตกนะสวยมากเดี๋ยวหนูจะลงไป สวยมากพี่น้ำมันเริ่มแห้งแล้วตรงนี้มันก็เดินได้แล้วเนาะนู่นไหลลงไปข้างล่าง วู้ สวยจัง ธรรมชาติ น้ำจากภูเขานะคะพี่ หนูไม่รู้ว่าที่นี่คือ ต้นน้ำเลยหรือเปล่า น่าจะต้องเดินขึ้นไปอีกนะถึงจะเป็นต้นน้ำ นี่ สวยไหม เดี๋ยวจะนั่งพักที่นี่แหละพี่ เดินมาตั้งไกลแล้ว อากาศก็ดีตรงนี้ คนดูตรงโน้นสิ มันจะมีรูเล็กๆอยู่ ไม่รู้ว่าในแอ่งนั้นอะ มีอะไรนะพี่ๆดูมันจะเป็นทรายอยู่กองหนึ่ง อยู่ข้างในนั้นอะที่จะไม่เหมือนคนอื่นเขาตรงเนี้ยจะดำๆใช่ไหมแต่ตรงนั้นน่ะมันจะเป็นแอ่งๆ เหมือน แปลกดี สวยเนาะพี่ๆอากาศดี แต่ช่วงหน้าฝนก็น่ากลัวเลย น้ำตรงนี้น่ากลัวเลย สวยไหมคะทุกคน สวยเนาะ ไหลออกมาเป็นสีขาวแบบเนี้ย เดี๋ยวหน้าแล้งก็จะไม่มีน้ำแบบนี้ให้ดูแล้ว โอเคทุกคนเดี๋ยวหนูก็จะเดินทางต่อแล้ว หลังจากที่พักที่นี่มาสักระยะหนึ่งก็ อากาศดีนะคะ เดี๋ยวจะเผลอหลับเอาเนาะพี่ๆ เหลือบมาเห็นลูกอะไรไม่รู้ กลมๆ วู้ โอ้พี่แฝดเล็กมา ฮะ พี่เล็ก อะไร กลับบ้านอะไร แม่เรียกไปกินข้าว แล้วทำไมไม่ใส่เสื้อ ทุกคนไม่ใช่ละ ดูหน้าไม่ใช่ละ ไป ไปเลย สมิงนะพี่ๆ หนูว่าแม่ ไม่ใช่ละ คิดว่า พี่จะบอกว่าหนูต้องเดินกลับไปทางนู้นนะหนูต้องข้ามน้ำตรงนี้กระโดดไปทางนู้น มันไปแล้วนะ คนไม่ใช่นะ หนูว่าอยู่พี่หนูคิดว่าพี่แฝดเล็กตามมาแต่ว่า ไปเลย เดี๋ยวตามไปไปเถอะ นี่หนู กลัวมันจะมาตะครุบหนูฝั่งนี้ ไม่ต้องตามมา มึงไม่ใช่พี่เล็กไปเลย
กลับบ้านแม่เรียกให้กลับบ้านไปกินข้าว กินข้าว
พี่ดูหน้ามันดิ
แม่เรียกกลับบ้าน กลับบ้าน แม่เรียกกลับบ้านไปกินข้าว เอ้ย
พี่ โดนสมิงเลยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย พี่ โดนสมิงนะ มันลงไปข้างล่างนะพี่ หนูว่าแล้ว ตอนหนูมาหนูบอกพี่แฝดเลยว่าไม่ต้องตามมา โอ้ยเกือบไม่ทัน คนตอนนี้หนูวิ่งหนีมา ไกลระยะหนึ่งแล้ว ไม่ใช่พี่แฝดเล็กนะตกใจตอนแรกเฮ้ยตอนแรกเราก็คิดว่าพี่แฝดเล็กเห็นเล็กอ้อมก็เห็นหน้าพี่เล็กก็เราคิดว่าเฮ้ยพี่แฝดเล็กตามมาหรือเปล่าแต่พอคิดอีกทีหนึ่งเอ้า วันนี้พี่แฝดเล็กบอกว่าพี่แฝดเล็กไม่ได้เข้าป่า ก็คือพี่เขา มีธุระที่ไปทำในตัวอำเภอนะพี่ คือเขาก็ไปทำเกี่ยวกับงานเอกสาร ตอนนี้ หนูเดินมาถึงเขตในหมู่บ้านแล้วนะ ก็ ปลอดภัยแล้วพี่มันไม่น่าตามลงมาแล้ว แล้วหน้าตามันน่ากลัวมากพี่มันทำตาลงตาเหลืองนะ เจอแบบนี้นะเกือบหลงเชื่อใจเลยนะ ดีที่มันไม่ได้เข้ามาใกล้มากถ้าเข้ามาระยะประชิดนะหนูอาจจะไม่รอดนะพี่ เพราะว่าหนูก็คิดว่าพี่แฝดเล็ก เนี่ยมันชอบมาในรูปแบบเนี้ย พวกผีสาง พวกนี้ โอ้ย วันนี้น่าจะไม่ได้ไป หาป้าคนนั้นแล้วนะ หนูอาจจะต้อง เดินทางกลับบ้านก่อนพี่ เดี๋ยว โอ้ย คนดูอันนี้ เกาะเต็มเลยนะ นี่ เดี๋ยว อาจจะต้อง กลับบ้าน ตอนนี้เดินนั่งมา นั่งถึงเขตปลอดภัยแล้ว เพราะว่ามันอยู่ใกล้หมู่บ้านแล้วนะพี่ หนูนั่งก่อนหนูไม่ไหวแล้วหนูวิ่งเลยเมื่อกี้ เสือสมิงนะ แปลกมาก ในป่านี่เสือสมิงนี่ เพราะว่าจำได้เมื่อเช้าพี่แฝดเล็กบอกว่าไม่ได้มาด้วย อาจจะไม่ได้ตามไปนะ ถ้าทำธุระยังไม่เสร็จอะไรอย่างเงี้ย แล้วเนี่ยมันก็เพิ่งช่วงเช้า มันยังไม่ถึงช่วงบ่ายเลย แต่เล็กเขาทำธุระช่วงบ่ายนะ ดีตังหงิดใจก่อนแล้วก็มองไปเห็นหน้าไม่ว่ามันแปลกๆ ได้ยินเสียง เหมือนมีคนกำลังมุ่งหน้าเดินมาทางนี้ไม่รู้ว่าคนที่เขาในหมู่บ้านเขากำลังจะเดินเข้าป่ากันหรือเปล่านะพี่ โอเคพี่ๆเดี๋ยว ขออนุญาตปิดคลิปไว้เท่านี้ก่อน ก็ฝาก VFC กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะทุกคน ใครอยากอุดหนุนสินค้าอะไรก็สอบถามเข้ามาได้ โทรมาได้ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่ 24 ชั่วโมงนะคะ ช่วงที่เป็นเวลาข้าราชการ เวลาราชการนะพี่ๆ ก็ โทรมาติดต่อมาที่ 0924405675 หรือว่าจะโทร 0638919648 นะคะ ทุกคนโทรมาได้ โอเค เดี๋ยวหนูขอปิดคลิปไว้เท่านี้ก่อน หนูเอามา ไอ้นี่มันติดขากางเกงหนู หนูจะเดินทางกลับบ้านแล้วพี่ๆ เดี๋ยวรอบหน้าค่อยมาใหม่เนาะ มาคนเดียวอย่างนี้มันก็น่าตกใจ มันอันตรายอยู่พอสมควรแล้วพี่ ดีที่หนูนั่งกินนู่นกินนี่เสร็จแล้วหนูก็กำลังจะเดินทางพอดี หนูก็เลยหยิบกระเป๋า ไม่งั้นมันอาจจะตะครุบลงมาข้างล่างก็ได้เนาะ ถือว่าก็ยังปลอดภัยอยู่วันนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในป่าคุ้มครอง ก็ขอให้ไปรอดปลอดภัยแบบนี้ตลอดไป ไม่เจอกับสิ่งชั่วร้ายนะพี่ๆ โอเคทุกคน ไปไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ